อ่า อันนี้ก็ เปลี่ยนน้ำปลาคาร์ฟนะครับ อ่า นี่ปลาคาร์ฟ ป.ต.ท.นะครับ
เตรียมเอาอะไร
ไม่เอา
เอ้ย
อืม
เอายัง จะสั่งให้นะ
บอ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 
น้ำมะนาว
ไม่เอาไม่เอา อันนี้เลี้ยงโดนไปครับ <laughs> เลี้ยงโดนไปครับ อันนี้ อ๋อ อันนี้ซื้อมาใหม่เหรอครับ
มีมาเพิ่ม
อ๋อ มีมาเพิ่ม แต่ก่อนยังไม่ยังไม่เยอะขนาดนี้เลย
ใช่
อ๋อ
ประมาณสิบแปดตัวครับผม
สิบแปดตัว
ประมาณเก้าเดือนที่แล้ว
ตัวใหญ่นี่ซื้อมาหรือหรือว่า
ตัวใหญ่นั่นเลี้ยง
เลี้ยงตั้งแต่เด็กเลยเหรอครับ
แต่สี่ปีครับ
อ๋อ
พวกตัวประมาณเนี้ยเพิ่งมาได้ยังไม่ถึงสิบห้าวัน
อืม
ประมาณเนี้ย
อันนี้สี่ปีแล้ว
ครับ
ตัวใหญ่มากเลยครับ
ประมาณสี่ปี
แสดงว่าซื้อมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยใช่ไหมครับ
ครับตั้งแต่เปิดปั๊มนะ
เตรียมนี่ไง
อ๋อ
นี่เตรียม
พี่ อันนี้ตัวใหญ่สี่ปีแล้วนะครับ อันนี้เพื่อนเอามาเพิ่มนี่ แต่ มามาวันนั้นยังยังไม่เห็นตัวเล็กเลย อันนี้เพื่อนซื้อมาเพิ่ม อันนี้ซื้อมาตัวละเท่าไหร่ครับ
อืมไม่ทราบ <laughs> เพราะว่าเจ้าของเขาซื้อมา
อ๋อ เจ้าของเขาซื้อมา อ๋อ มีแต่ตัวสวยๆ อ๋อ อันน้ำโสมเขามีฟาร์มปลาคาร์ฟอยู่นี่ เห็นอยู่ในเพจนะอยู่
เตรียมอันนี้อันนี้อะไรมันไม่รู้เลย
ปลาซักเกอร์มันไข่
ไม่ไม่เนี่ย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  อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แผลแผลแผล ครับ อันนี้คือกำลังเปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่ อันนี้ปลาคาร์ฟมาใหม่นะครับ อ่า ปลาซักเกอร์ตัวใหญ่มาก
เออแต่ทีเดียวเนาะ
อ๋ออ้วนด้วย สี่ปี แล้วมันเชื่องด้วยนะไม่กลัวคนด้วยปลานี่นะ
ตัวที่มาใหม่ก็ต้องตัว
<laughs>
เพราะว่ามันยังเปรียวอยู่
อืม
บางตัวที่เปรียวมากก็กระโดดตก
กระ
ในบ่อ
กระโดดออกบ่อก็มีเหรอครับ
ใช่ครับมดกิน
เวลาฝนตกนะมันจะชอบกระโดดครับ
มันชอบเล่นน้ำ
ฝนตกแรงๆในอยู่บ้านก็กระโดดเหมือนกันครับ
เล่นน้ำ พอน้ำเป็นคล้ายๆเปิดน้ำตก
<laughs> อืม
เปิดน้ำตกปุ๊บเขาก็ชอบเล่น
เอามันจะโดดทวนน้ำตก
ครับทวนโดดทวนน้ำขึ้นมาเล่นข้างบน
อืม
ทีนี้กระโดดติดนะครับ กระโดดติดก็ตกออกนอกบ่อ
แล้วเราก็ไม่เห็นก็ตายเลย
ใช่ที่กระโดดตอนกลางคืน เรามาตอนเช้าแข็งไปแล้ว
มดขึ้น
ตาย ตัวใหญ่ก็มีตายไปหลายตัว